สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 15 เดือนมกราคมจ้ะ เบิ่งแหน่ ขับรถผ่านมา มาเจอต้นเห็ดจ้ะพี่น้อง นั่นๆๆ เห็นบ่ อันนี้เห็ดเข็มทองฝรั่ง มันเป็นน้ำแข็งเด้อค่ะ เพราะว่าตอนนี้ -5 องศานะ นั่น เทิงขึ้นไปหั่นน่ะพี่น้อง ตุมุน่ะเป็นเห็ดอันนั้นจ้ะนะ เห็นบ่ เป็นเห็ดนางรมค่ะพี่น้อง เห็นบ่ สีบ่งาม บ่เห็นชัดเท่าเพิ่นนี่ นี่ๆๆ เห็นบ่ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย มันเป็นน้ำแข็งค่ะพี่น้อง แข็งโป๊กเลยล่ะจ้ะ นี่เห็นบ่ นี่เห็ดนางรมพี่น้องค่ะ นี่เห็นบ่ เห็ดนางรม เห็ดนางรม เนี่ย แข็งแข็งพี่น้อง หักออกมาบ่ได้เลยจ้ะ หักออกมาบ่ได้เลย แข็งคัก <laughs> อู้ย แฮงงามหายพี่น้องค่ะ เบิ่งนั่น อู้ งามงามพี่น้อง มื้อนี้เห็นบ่ งาม งามหายพี่น้องจ๋า เบิ่ง อู้ เต็มเลยพี่น้องค่ะ ดูนั่น ดูนั่น เออ ไหนดูสิ ป๊าด แข็งอะพี่น้อง เพิ่นแข็ง เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็ง เบิ่งดูพี่น้อง อู้ อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างนี่ มีฮอด อีหยังวะ เขาเอิ้นเห็ดอีหยังวะพี่น้อง โน่น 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 เห็ดสีเทาแหมจ้ะ เห็ดอีหยังเนาะ เห็ด นะ พุ้นล่ะพี่น้อง เต็มดินอยู่พุ้นล่ะ โอ้ เห็ดนางรมก็มีจ้ะ เห็ดนางรมก็มี พุ้นล่ะ อยู่ข้างในพุ้น เห็ดนางรมก็มีพี่น้อง อุ้ย นี่ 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 โอ้ย เงยขึ้นมาเบิ่งพี้อีกวันนี้พี่น้องเบิ่งนะ <laughs> อันนี้เป็นน้ำแข็งแล้วก็แห้งก็เหี่ยวหมดเลยจ้ะ อ๋อ <laughs> โอ้ย พี่น้องค่ะ โอ้ย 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 งามหายแหม นะ เป็นโกอะจ้ะ เป็นโก งาม โอ้ นั่นพี่น้องเห็นบ่นั่น นั่นเห็ดนางรมอะพี่น้องเห็นบ่ เห็นไหมคะ เห็ดนางรมนะคะ เห็ดนางรมอยู่อันนั่นไหมพี่น้อง เบิ่งแน่เนี่ย น่ะ เห็นบ่ เห็ดนางรม แต่อันนี้มันอยู่ข้างในฮั้วเนาะ มันถ่ายบ่ได้จ้ะพี่น้องคะ นี่นะ อยู่ข้างในฮั้วเพิ่น บ้านเพิ่น <laughs> เออ เห็ดนางรมกับเห็ดอันนี้ เข็มทอง โอ้ พี่น้อง ข้างล่างเพิ่นสิเป็นจั่งซี้จ้ะ ว้าว สวยอะพี่น้อง โอ้ ป้าสะออนเห็ดเข็มทองนี่แหละจ้ะพี่น้องขา เห็ดเข็มทองนี่แหละ งามหาย งามขาดนี่เห็นไหม สวย สวยเด้งามเด้แหม เบิ่งแหน่ ขับรถมาเหลืองเออเห่อเลยพี่น้องค่ะ นะ เลยพี่น้องข้างล่างพุ้นละสวยสวย ข้างล่างเป็นบ่อน้ำจ้ะ เป็นน้ำแข็งไปแล้วพี่น้องนะ เป็นน้ำแข็ง โอ้ วิวสวยจ้ะ หม่องนี้ นี่แหละ จอดเบิ่ง จอดเบิ่งเห็ดจ้ะพี่น้อง เห็ดนี่เห็ดเข็มทองเห็นปะ เห็นปะ เข็มทอง นี่ค่ะ สะออนนะพี่น้อง เดี๋ยวไปต่อพี่น้อง ข้อยสิไปในเมือง แวะมาเบิ่งงามๆ ซื่อๆ จ้ะ เฮ้อ มาฮอดป่าใหญ่แล้วพี่น้อง ป่าใหญ่ๆ ทะเลสาบค่ะ ว่าสิเข้าไปในเมืองไปช้อปปิ้งนั่นแหม ไปหาอีหยังอยู่ร้านไทย หมากพริกมะเขือ มันสิมีบ่ มื้อนี้วันศุกร์ จะมีไหม นี่นะ เป็นหยังบ่นี่แหละ <laughs> ขับรถผ่านมาก็เลยเห็นเห็ดหูหนูพี่น้อง แต่ว่าเขาก็แห้งเนาะ แห้งก็บ่เป็นหยังเด้อจ้ะ นี่เห็นบ่ เห็ดหูหนูแห้งเนาะ เห็ดหูหนูแห้งก็สิเลือกเอาเป็นบางดอก แค่เอาไปยำจ้ะพี่น้อง หรือว่าพอดีมีอัน บ่ได้อันนี้ แห้งแย่มากเลยสภาพ แห้งแล้วเป็นน้ำแข็งพร้อมจ้ะพี่น้อง เอ้า อีหยังดึงหัว เห็ดแห้งนี่ เดี๋ยวพี่น้องคะ เห็ดแห้ง เห็ดหูหนูนะจ๊ะ เห็ดหูหนู พี่น้องฮู้บ่ มันใส มันใสคือจั่งเห็ดหูหนูอีหลี มองทะลุเลยจ้ะ เห็นปะ <laughs> อ๋อ ว่าจะไปเฮ็ดห่อปอเปี๊ยะพร้อมแม่พี่น้อง สิซื้อแป้งปอเปี๊ยะพร้อมไปร้านเอเชียนนะจ๊ะ เนาะ <laughs> บ่เอาหลายจ้ะมื้อนี้ เอาแค่ไปเฮ็ดยำวุ้นเส้นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ อันนั้นแหมพี่น้อง เอาไปใส่หยังกะ นั่นแหละ โอ้ยอะ นั่นแหละพี่น้อง เอาไปใส่หยังนอ ห่อปอเปี๊ยะนะจ๊ะ เอาไปใส่ห่อปอเปี๊ยะ ว่าจะ อุ้ย พู้นละพี่น้อง เทิงหัวข้อยก็มี แต่เอาบ่ถึงนะ นี่เหรอ เอาถึงไหม บ่ถึงอะจ้ะ ไม่ถึงอะค่ะ ปลาเตี้ย เอาไปเถิงเด้อ มันบ่อึดดอกจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้เอามากมายก่ายกองนะจ๊ะ บ่เอามากมายก่ายกองนะ โอ้ย เอ้า จะกิ่งไม้กิ่งไหลดึงหัวหมดละพี่น้องคะ ไป โอ๊ย โอ๊ย ยับ นี่อยู่ฝั่งนี่ก็มีพี่น้อง แต่ว่าสิบ่ย่าง ย่างบ่ มันก็บ่หก บ่หกบ่หยังดอก ย่างได้อยู่เนาะ เอ๊ะ จะเข้าไปไหมเนาะเนี่ย อุ้ย เห็นเห็ดหูหนูเจลลี่พี่น้อง สีเหลือง สีเหลืองเนี่ย มีสีเหลือง อันนี้ก็ยำแซ่บพี่น้องขา นี่ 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 โอ้ สีดำก็มี เจลลี่สีดำก็มีพี่น้องนี่ ว้าว ป้านี่แหม มองแน่ๆ พี่น้อง ป้า สวยงาม สวยงามเนี่ย ก้อนบักใหญ่ อุ้ย นางเป็นน้ำแข็งอะพี่น้องคะ ว้าย เอาบ่ได้ <laughs> เป็นน้ำแข็งอะ ว้าย พี่น้องจ๋า เอาบ่ได้ แม่เจ้า เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอาได้ล่ะ เอาบ่ได้อะพี่น้อง มันเป็นน้ำแข็งค่ะ โอ้ย เห็ดเป็นน้ำแข็ง <laughs> เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอาได้เนาะบัดนี้ ว้าว โอ้ พี่น้อง เอาเห็ดบ่ได้นี่ โอ้ มุ่นหมดอะพี่น้อง เอาบ่ได้ โอ้ <laughs> เห็ดเป็นน้ำแข็ง เอาไม่ได้จ้ะ พี่น้องคะ เอาบ่ได้จ้ะ เบิดคำสิเว้า ดอกบักงามเลยพี่น้องนี่ เฮ้ย เบิดคำสิเว้า โอ้ย อุ้ย เว้ยเว้ย นี่ นี่มาเบิ่งนี่ นี่บ่งามพี่น้อง นี่จะบ่งาม บ่งามนี่ เห็นบ่ นี่บ่งาม แต่ว่า โอ้ พี่น้องคะ เอ้ย เอาบ่ได้เด้อ เอาบ่ได้เด้อ แกะบ่ออกค่ะ เพราะเขาเป็นน้ำแข็งพี่น้อง โอ้ เบิดคำสิเว้า เบิดคำสิเว้า <laughs> เห็ดเป็นน้ำแข็งจ้า โน่น เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีก ต้นนั่นเป็นสีดำ เจลลี่สีดำจ้ะ นี่ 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 เจลลี่สีดำ สิเอาได้บ่ แม่เจ้า ดูบักงามเลยพี่น้องดู นี่พี่น้อง เจลลี่สีดำ แน่ พอเอาได้อยู่พี่น้องคะ นี่ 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 โอ้ย นี่เอาได้ เอาได้ อ่ะ ได้เป็นบางดอก โอ้ เอาบ่ได้พี่น้องเอ๋ย <laughs> สิให้เบิ่งความหลายจะเอาบ่ได้เด้อ เอาบ่ได้เด้อพี่น้อง เอาบ่ได้ มันอันนั้นค่ะ มันแข็ง โอ้ พี่น้อง มันเอาบ่ได้จ้ะ มันเป็นก็ เออ อันนี้เอาได้อยู่นี่ มันเป็นอัน นี่ โอ้ นี่ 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 เอาได้อยู่พี่น้อง เบิ่งแหน่ พี่น้องขา มันหลายอ่ะ มันงามพร้อมนี่ ไปสุดต้นไม้เลยจ้ะ เห็นปะ ถ้าเอาบ่ได้ค่ะป้าน่ะ ป้าบ่มีแฮงบิดเลยอ่ะ แข็งโป๊กเลยค่ะ เบิ่งนะพี่น้องนี่ แข็งโป๊กเลยพุ้นล่ะ ไปฮอดล่ะ นี่เห็นปะ โอ้ย พี่น้องขา โอ้เฮ เจอเห็ด เจอเห็ดดำก็เอาบ่ได้ เจอเห็ด เอาบ่ได้จ้ะพี่น้อง บีบ่ออกอะจ้ะ บีบ่ออก อ๋อ อ้าย <laughs> บ่ต้องถามดอกว่าเฮ็ดหยัง <laughs> เหลือใจเด้พี่น้อง ดู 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 นี่เห็นปะ โอ้ย เอาบ่ได้อะพี่น้องดู แม่เจ้า ช่อนี่งามงามพี่น้องดู ลองมาบิอีกอยากได้ไหม บิจังไหนก็บ่ได้พี่น้องดู สวยงามแต่บ่ได้ค่ะ โอ้ย เบิดคำสิว่าล่ะพี่น้องจ้า เห็ดหูหนูเจลลี่ สีเหลืองเอาบ่ได้ค่ะพี่น้อง สีดำก็เอาบ่ได้ โอ้ my god ตอนนี้เป็นหยังบ่พี่น้อง -5 นะคะ -5 องศาจ้า อะไรอะไรก็เลยเป็นน้ำแข็งไปหมดพี่น้อง พู้นสองสาวมันย่างเที่ยวค่ะ คนย่างป่าได้ คนบ่กล้าย่างในเมืองเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง นะ คนบ่กล้าย่างในเมือง ไปต่อ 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 โอ้ย เจอเห็ดแต่เอาบ่ได้ แข็งโป๊กเลยค่ะ แข็ง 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 เป็นหัวยักษ์หัวหมาเลยพี่น้อง ว้าว เอ้า เขามาเจอเห็ดหูหนูอ่อนนะพี่น้อง แต่ว่าแกะเอาได้บ่พี่น้อง นี่ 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 สิแกะเอาได้บ่ เออ อันนี้แกะได้พี่น้อง เพราะว่าเขาไอ้ นี่น้อยๆ อยู่นี่ <laughs> อันนี้แกะได้ อ้าว โอ้ย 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 มันแกะยากเด้พี่น้องนี่ ได้เห็นวะ เออ โอเค แหม เออ น่ะ สวยอ่ะพี่น้องดู สวยงามอ่ะจ้ะ <laughs> เป็นน้ำแข็งอ่ะพี่น้อง เออ เนี่ยเป็นน้ำแข็ง น่ะเห็นไหม นี่อ่อนๆ เลยจ้ะเนี่ย เออ เห็ดหูหนูน้ำแข็ง เออ บ่อยากได้หลายมากมายหยังดอกจ้า แต่ว่าแค่เอาไปใส่นี่นิดหน่อยเนาะ นี่เห็นไหม น่ะ พี่น้อง แค่นี้ก็พอแล้วจ้ะ มันเอาบ่ได้ มันแข็งพี่น้องจ้า มันเป็นน้ำแข็ง สวัสดีค่ะ